ดีคุณลูกค้าทยอยเข้าร้านมาเรื่อยๆเนื่องจากเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์แล้วเมื่อเช้านี้นะคะรายการทีวีทางช่องไทย PBS นะคะรายการที่ชื่อว่าท้าให้อ่านค่ะคุณลูกค้าเข้าไปในเพจแล้วพิมพ์ว่าท้าให้อ่านก็จะเจอ พบกับ Goldenbetta Station นะคะในรายการทีวีเมื่อตอน 7 โมงเช้า 40 นาทีไปดูย้อนหลังกันได้ในเพจนะคะก็ มีลูกค้านะคะทยอยเดินทางมาหลายคนโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่พาคุณหนูพาคุณลูกๆนะคะมาเลือกช้อปปิ้งปลานะคะตามอัธยาศัยตามสายพันธุ์ที่ท่านชอบเลยหลังจากดูรายการจบเนี่ยเลยบอกว่าต้องมาพบกับปลากัดสัตว์น้ำประจำชาติตัวเป็นๆที่นี่นะคะ Goldenbetta Station ที่คาเฟ่เราทีนี้วันนี้เมย์จะพามาชมอะไรใช่ไหมพอดีเมื่อ2 วันก่อนคุณลุงเขาตักปลากัดสีทองนะคะสายพันธุ์ PK คือปลากัดเป็นสายดั้งเดิมก้านหางแตก2ของเราจะเป็นสายประกวดนะคะ แล้วก็เป็นสายประกวดได้รางวัลนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเพาะลูกเพาะหลานเพาะไว้ตลอดฟาร์มนะคะเพาะติดเอาไว้ตลอดจริงๆนะคะแล้วก็คือรุ่นนี้ที่กำลังพูดอยู่ PK เพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่ามันเล็กมากแต่ว่ามันก็จะมีหัวคอกอ่ะเขาเรียกว่าตัวที่มันโตอ่ะล็อตแรกนะคะเอาขึ้นฟอร์มมาแล้ว30 ตัวเมื่อ2 วันก่อนเชื่อไหมว่าตักในขังนะคะกำลังจะเอาไปให้สตาฟทีมงานเราฟอร์มที่ฟาร์มมีคุณลูกค้านะคะ 2-3 ท่านมีคุณลูกค้าท่านหนึ่งเดินมาบอกว่าจะซื้ออาหารจะมาซื้อผลิตภัณฑ์เอ้าเห็นหูยสีทองในขันกำลังเต็มขันนั่งเลือกนะคะยังไม่ทันได้ขึ้นเหลี่ยมเลยก็บอกว่ารับตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นทอง PK ซึ่งเป็นทอง PK สายประกวดนะคะแล้วก็มีเป็นหางโพด้วยถ้าโตนะคะความเป็นหางโพมันจะเรียวแหลมขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูปลาที่ฟอร์มแล้วสวัสดีทุกคนมีใคร ไม่ได้ยินเสียงหรืออะไรทักทายมาส่งสัญญาณมานะคะเดี๋ยวเราไปดูปลาจะบอกว่าอันนี้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมเดี๋ยวไปดูที่ขึ้นฟอร์มก็คือล็อตแรกที่โตขึ้นแล้วปรากฏว่าเอาขึ้นมา30 ตัวยังพูดไม่จบ ขายไปแล้ว เกือบ20 ตัวมั้งตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ10 ตัวเดี๋ยวต้องรอคัดทยอยคัดขึ้นเรื่อยๆเรียกว่ามันโตเป็นรุ่นต่อรุ่นนะคะสายประกวดเลยนะ PK นี้โอเค อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูที่ขึ้นฟอร์มแล้วจะตัวโตนิดหนึ่งโอเค ค่อยๆหันทางนี้ได้ไหม
นั่นไง
โอเค
อ่ะไป
ไม่ได้โอเค เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงพอดีกล้องมันเอ็น โอเคอ่ะ พอดีเมื่อเช้าคุณลูกค้าต้องทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วช่วงนี้ก็คือ พอดียังไม่มีคุณลูกค้าก็เลยรีบ Live สดก่อนเพราะเราจะไลฟ์กันสั้นไม่กี่นาทีอ่ะเดี๋ยวไปดูสีทองที่ขึ้นฟอร์มกล้องมันไม่ได้สูญถ่วงใช่ไหมลองใหม่ไหม เอาใหม่เอาใหม่คุณลูกค้ารอได้เดี๋ยวช่วยพยุง
ลองใหม่ก็ได้
สวัสดีค่ะ Live สดยังอยู่นะกล้องมันโคลงเคลงหน่อยไม่เป็นไรนะเอาอย่างนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวน้อง
ไม่เป็นไรอยู่ดีละ
พอดีกันสั่น มันปรับยากนิดนึงค่ะ เจออีกแล้ว น้องทีมงานที่เขียนน้ำนะคะตลอดเวลาละค่ะนะคะค่อนข้างจะให้ความสำคัญที่เป็นปลาเห็นไหมจากคอกเมื่อกี้นะคะพวกนี้ เมย์เอาขึ้นฟอร์มแยกโหลแล้วนะคะเพราะว่าเขาเริ่มกัดกันแล้วแล้วก็เป็นหัวคอกหมายความว่าโต ขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวรอเปิดที่กั้นแป๊บนึงนะครับ น้องดีมเอากันสั่นออกเลยดีกว่าถ้าเอากันสั่นออกมันจะคึกคักคึกคักคึกคักอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะใช้มือคุณลูกค้าถ้ามันสั่นนิดนึงเดี๋ยวว่ากันนะ
ใช่ครับ
ตัวเล็กแต่ว่าเนี่ยวันนั้นคุณลูกค้าขึ้นมายังไม่ทันขึ้นเหลี่ยมไม่กี่นาทีเลยนะคะจะบอกว่าที่เอาขึ้นมาล็อตแรก30ตัวหรือ2 4 6 8 8ตัวเดี๋ยวรอทยอยเอาขึ้นใหม่นะยังไม่หมดเพื่อนๆยังเห็นใช่ไหม ว่ามีอยู่ในตู้เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวทยอยคัดขึ้นมาค่ะราคาตัวละ 2,000 บาทนะคะเล็กใหญ่แบบนี้หมดเลยแล้วก็คู่ผู้เมียตัวเมีย 1,000 บาทตัวผู้นะคะ ตัวผู้ 2,000 บาท นะคะเป็น PK นะคะ original สายดั้งเดิมนะคะก้านหางแตก2ค่ะ เอามาเลยค่ะ พวกนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ยนี่เป็นปลาเด็กๆก็กำลังขึ้นฟองก็จะบอกว่าเขาจะมีความ fresh แล้วก็คึกคักมากมันจะสั่นนิดนึงน้องบิมพยุงใช่ถ้าเกิดไม่ใส่กันสั่นจะสั่นมากอย่าเพิ่งเวียนหัวนี่ตัวนี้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 ใหญ่หน่อยอ่ะ นะคะอันนี้แจ้งราคาให้ทราบเลยนะคะเป็น PK มันจะมี สีทองที่เป็น HMPK คือ Half Moon นะคะจะเป็นหางโพแล้วนะแล้วก็เป็นประเภท PK สายประกวดหางโพนะคะก็แล้วแต่ท่านจะชอบ HMPK หางโพเนี่ยฐานหางมันจะกว้างและใหญ่นะคะจะเป็นใบโพที่ใหญ่ส่วนนี้เป็นสายดั้งเดิมนะคะเป็นใบโพตามมาตรฐานประกวด ก็ตามนี้ก็มีหมดอะค่ะที่ฟาร์มจะเอาแบบไหนนะคะแล้วแต่ชอบจะบอกว่าต่างกันยังไงแล้วแต่คนชอบค่ะ HMPK จะขายได้ดีกว่าเพราะว่าฐานเขาเรียกว่าโพมันใหญ่พอเวลามันกลางมันสวยแล้วคุณลูกค้าส่วนใหญ่อะชอบ ใบโพฐานใหญ่ๆพอเอาไปเลี้ยงแล้วมันพัดอะมันสง่างามมากค่ะส่วนใหญ่จะซื้อไปประดับบ้านนะคะประดับร้านโรงแรม สวยงามมากมายอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับสีทอง PK ก็เดี๋ยวกำลังทยอยขึ้นฟอร์มนะคะ เพราะตอนนี้งานประกวดเริ่มกลับมาเรื่อยๆแล้วหมายความว่าเริ่มมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานประกวดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะส่งดาราหน้ากล้องนี้ค่ะไปหลายตัวเลยแหละบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นมาฟอร์มไว้ก่อนนะคะไม่รู้จะทันหรือเปล่าปลาเด็กปลาไม่ได้ไซส์ก็ประกวดไม่ได้อีก ประมาณนี้เนาะใครสนใจนะคะทักไลน์มาใส่ at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Golden Betta นะคะ แล้วก็ ดูปลาสีอื่นๆผ่าน Application นะคะ Goldenbetta ทั้งระบบ iOS และ Android หรือจะซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผ่าน Line My Shop Shopee Lazada เฮ้ยเพื่อนๆ อย่าลืมนะ Shopee กับ Goldenbetta Collaborate กันหมายความว่ามีการร่วมกันทำโปรเจกต์หนึ่งนะ Shopee ให้โค้ดส่วนลดเดี๋ยวจะเริ่มใช้ได้วันที่ 25-31 ตุนผลิตภัณฑ์ได้เลยนะคะ จะลดแบบเท่าที่ไม่เคยลดมาก่อน อันนี้เป็นโปรเจกต์ อันนี้เป็นโครงการของทาง Shopee ที่ร่วมมือกับเรานะ ไม่มีบ่อยนะ 25-31 มกรา add ไลน์ใส่ at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Goldenbetta เอาไว้ เดี๋ยวพอเรา broadcast ปุ๊บคุณลูกค้าใช้โค้ดใช้อะไรตามเงื่อนไขที่ Shopee บอกได้เลย เดี๋ยวเราจะแจ้งไปทาง broadcast นะคะ แล้วคุณจะได้ส่วนลดที่ไม่เคยได้มาก่อนนะคะ ซึ่งทางเราเองไม่ได้ลดขนาดนั้น แต่ว่า Shopee เขา สนับสนุนมานะคะ โอเค ส่วนปลาสั่งซื้อผ่าน Shopee Lazada ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างนี้เมย์จะบอกว่าคุณลูกค้าเวลาสั่ง Shopee Lazada ใช่ไหม เวลาสั่งปุ๊บอีกวันหนึ่งรุ่งเช้าทีมงานเราจะแพ็คทันทีตามออเดอร์ที่ได้นะคะ แต่หลังจากแพ็คทันทีปุ๊บขึ้นอยู่กับทางขนส่งเองของ Shopee หรือ Lazada เองว่าจะมารับที่หน้าคาเฟ่เรากี่โมงแต่เราอะแพ็คแบบนี้ทุกวันแพ็คเร็วตลอดเพราะฉะนั้นถ้าช้าเนี่ยจะบอกว่าอยู่ที่ขนส่งเขานะเขาจะรับเรามารับของแล้วเอาเข้าระบบเมื่อไหร่นะคะ ส่วนเราแพ็คให้วันต่อวันอยู่แล้วประมาณนั้นอ่ะโอเค เดี๋ยวจะหาว่าโมอาจจะไปดูรางวัล รู้สึกก่อนที่โควิดจะหนักหนักอ่ะ ก็ มีประกวด นี่ไงนี่ถ้วยซีคอนเนี่ยรางวัลปลากัดสีทองใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิด
สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะรถเมล์ของเรา
เนี่ย อันนี้นะคะก็เป็นปลากัดสีทองรางวัลชนะเลิศที่ได้งานซีคอนมานะคะ แล้วก็ เป็นประเภท PK นะคะ แล้วก็ พวกกิจกรรมงานประกวดก็จะมีออนไลน์ซะส่วนใหญ่อะตอนนี้แล้วก็ตอนนี้เริ่มจัดงานประกวดที่แบบเป็นตัวเป็นๆกันได้ละนะคะ เพราะว่า มีนโยบายมาตรการต่างๆ ก็เดี๋ยวจะคอยติดตามงานต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไอ้พวกทอง PK สายประกวดกันไป ใครสนใจติดต่อมานะจ๊ะแล้วเอาไปฟอร์ม สำหรับวันนี้เนี่ย ลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ว่าจะเอาปลาลงเพาะจะเอาอะไรลงเพาะมั่งนะคะ น้องบีม
จากมังกรดำ
มังกรดำ
แล้วก็มังทอง
original นี่ที่เมย์บอกว่าเกรดเต็มตัว มังกรทอง แล้วก็ ไออะไรนะ
ก้อนแดง
เถอะโค้ยปะ
โค้ยเหรอ
โค้ย
โค้ย copper โค้ย copper
copper มุกทองมุกทองนี่ที่นิยมมากนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะมาเที่ยวกันเยอะๆไปดูย้อนหลังในรายการท้าให้อ่านทางเพจท้าให้อ่านช่องไทย PBS นะคะวันนี้ 7:40 นะคะก็จะพบกับ location สวยๆแล้วก็ความรู้น่ารักน่ารักนะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ